สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันนะครับกับช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์ม เอาไก่ใหม่ๆเพิ่งจับขึ้นฝูงมาให้ชมนะครับ ตัวนี้จับขึ้นฝูงเมื่อคืนนะครับ เป็นพม่าง่อนนะครับ สีเยียเขียวสวยๆนะครับ อายุ 6-7 เดือนนะครับ น้ำหนักตอนนี้ 2.6 โลนะครับ เป็นไก่กระดูกโครงสร้างดีมากนะครับ ตัวนี้ กระดูกโครงสร้างดีปึกแผ่นดีนะครับ ปีกเต็มสองข้างนะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีตำหนินะครับ ดูครับพม่าง่อน สีเยียรอๆนะครับ ชุดนี้ก็ตามสายก็จะเป็นไก่เหลี่ยมดีครับ เบอร์แข้งหนักๆแรงๆนะครับ ชุดนี้ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ก็ ทักกันเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมจะลง ID Line พร้อมเบอร์โทรไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ครับ สนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มด้วยครับ ขอบคุณครับ